มันเป็นชื่อใจเหรอ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน นั่งดีๆ
สวัสดีค่ะ
ได้เหรียญอะไรคะ
เหรียญแดง
ได้เหรียญ เหรียญแดงพี่น้องนะคะ เพิ่นได้โรงเรียนเพิ่นแจกนะคะทุกคน โอ้ยใส่อะไรคะเนี่ย
อืม
ใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะ โรงเรียนเพิ่นแจกเหรียญเล็กน้อยเนาะทุกคนค่ะ เด็กน้อยแข่งกีฬาก็ได้ได้เหรียญนำเขานำอันเพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เหรียญทองแดงเพิ่นเหรียญทองแดงน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปคลิปนี้สาวเดือนมาทักทายพี่ทักทายน้องนะคะ ทุกคนนะฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน พากันนั่งอยู่เทิงห้องนะตอนนี้ทุกคนค่ะกำลังสิออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนนะสาวเดือนเตรียมโตใส่หมวกใส่หยังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะฮ้อนแห้ง อากาศเป็นใจกับการซักผ้าซักแพรนะคะ ทุกคนค่ะนะนะจ๊ะเมื่อวานนี้สาวเดือนซักผ้าซักแพรไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องนะคะ ทุกคนค่ะนะทักทายพี่ทักทายน้องเนาะค่ะเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสวัสดีค่ะ
แม่ป๊า